เข้าไปนี้ มันก็เข้ามา เดี๋ยวนะจ๊ะ เดี๋ยวนะจ๊ะ หยกไทย สวัสดีครับ เดี๋ยวนะครับ ขออนุญาตบาดคำเด้อ กำลังเข้าไป ตอนนี้ โอเค ตอนนี้กำลังเข้าไปในหลังบ้านนะฮะ ขออนุญาตเด้อ ขออนุญาตเด้อ ขออนุญาตครับ ตอนนี้ผมกำลังเข้าไปในหลังบ้านนะฮะ เพื่อที่จะไปวางอะไรสักอย่างนะครับ <laughs> เอาแล้ว เอาแล้ว เอ้ย เฮ้ย งานเข้านี่หว่า เดี๋ยว เฮ้ย เหมือนจะถูกทำโทษหรือยังไงนี่แหละ เดี๋ยว เข้าหลังบ้านตัวเองไม่ได้เว้ย แม่ โดนแล้ว คิดว่านะ คิดว่าโดนแล้วล่ะ <laughs> เข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้ แล้วเราจะเข้าไปในหลังบ้านได้อย่างไร เพราะเครื่องนี้มันเข้าไม่ได้ <coughs> เพราะบัญชีของเรามันจะโดนทำร้ายนะครับ <laughs> เดี๋ยว ขออนุญาตแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งครับผม ใจเย็นๆ เด้อ เนาะ โอเค อ๋อ โอเค โอเค มันเหิง เหิง เหิงจึงได้ขึ้นไลฟ์นะพี่น้อง สมๆ มันนานๆ ได้ขึ้นไลฟ์มันก็เลยงง งงทีละอัน โอ้ นี่ไง นี่ มาแล้ว มาแล้ว นี่ อะไร เอ้ย ไม่ใช่ มันงง งงกับไอ้ แล้วเมื่อกี้นี่เน็ตก็มีปัญหาด้วยพี่น้อง เมื่อกี้นี่เน็ตตาดุ่ยมีปัญหาครับ เน็ตตาดุ่ยมีปัญหาก็คือว่าหั่น มันเข้าไม่ได้เลย เขาซ่อมเน็ต สวัสดีครับ อันสะวึ่งเนาะ นั่นไง ไม่สามารถเข้าเว็บไซต์ได้เนื่องจาก YouTube ไม่พบ USD นั่นแหละ โดนแล้ว งงเลยบาดทีนี้ เอ๊ะ มันเป็นอะไรถึงเป็นอย่างนี้ โธ่ ในเมื่อมันไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเนาะพี่น้อง เฮาก็เฮามีได้ เฮาหลังบ้านมีได้ตอนนี้ เอาเครื่องอื่นเข้าหลังบ้านไม่ได้ คือเอาเครื่องนี้นะเฮาหลังบ้านไม่ได้ ต้องเปลี่ยนอีเมลใหม่บ่ ก็อีเมลสองเฮาเนี่ย เพื่อที่ละเฮาไปหลังบ้าน เพื่อที่จะไปวางโค แต่ว่ามันเข้าไม่ได้ตอนนี้ มันว่ามันบ่พบข้อมูลเฮาเลย เอาเครื่องนี้เนี่ยจะเข้าไปวางโค นั่น มันบอกไม่สามารถ เดี๋ยวรีเซ็ตก่อน ไม่ได้ ไม่มี หาไม่เจอเลย มันเป็นหยังวะบัดทีนี้ แต่ก่อนมันมีเด้ แต่ก่อนใช้เครื่องนี้เฮาแหลนนะครับเนาะ นี่ บัญชีก็ไม่มี นี่ บัญชีตัวนี้ก็ไม่มี โอ้ โทรศัพท์เครื่องนี้มีปัญหาแล้วบาดนี้ เฮาละเฮาบัญชีเจ้าของก็เฮาไม่ได้บัดนี้ เอ้า นี่เป็นเพื่อพี่น้องเอ้ย นี่เมื่อมันไม่ได้ก็คือไม่เป็นไรเนาะ เอาซ้ำนี้แหละ <laughs> เดี๋ยวตาดุ่ยแล้วเฮาเช็คเบิ่งซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สมๆ เพิ่นการขออนุญาตทุกคนครับผม ขออนุญาตทุกคนครับ ขอบคุณขอบมกขอบเจอนะ เอ้ย ใส่ยิงนะที่แลนเฮามาซอยตาดุ่ย แต่ว่าก็มีเป็นเพื่อ ในเมื่อมันเฮาไปวางหนังไม่ได้ เฮาก็ต้องจึงซะก่อนเนาะ เฮาลงมาแก้ไขซะก่อนเด้อพี่น้องเนาะ ขอบคุณครับ ตาดุ่ยขออนุญาตบาดคำ โดดเวทีแล้ว มีปัญหา